วันนี้นะคะมีงานวันสงกรานต์ที่วัดไทยในอเมริกานะคะ นุ้ยมาตามหาของกินค่ะ มาเที่ยวงานวัดนะคะ ตามมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นขนมไทยที่นุ้ยมาซื้อนะคะ เป็นพวก พวกสลิมนะคะ แล้วก็มีทองหยอด แต่ว่าเม็ดขนุนหมดแล้ว นุ้ยไม่ได้ <laughs> อดกินเม็ดขนุน แล้วก็มีกุ้ยช่ายด้วยนะคะ กุ้ยช่ายขายออกไวมาก มีขนมชั้น เน้นขนมชั้นนะคะ แล้วก็คองแคลง นี่นะคะ แล้วก็ จะมีห่อหมกด้วย อันนี้ห่อหมกนะคะ นี่นะคะ แต่อันนี้ขนมมัน อันนี้ขนมหม้อแกงนะคะ ขนมถ้วยฟู แล้วก็กะหรี่พับ ค่ะ ขนม โอเค thank you so much ขอบคุณนะคะ
นานไหม นาน เพราะว่ารอคิว รอคิวกี่กล่องคะ
หนูสั่งไว้สี่กล่อง
ว้า กล่องเดียว
ได้สามแล้ว
เราได้สามแล้ว โอเค เดี๋ยวหนูเอากล่องหนึ่งแล้วกัน
ขอขนมครกกล่องหนึ่งค่ะ เดี๋ยวต่อคิว
เอารอแป๊บหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูรอหนุ่มครกด้วยเดี๋ยวหนูค่อยให้ตังค์ก็ได้เอาให้ตังค์ไปเลยก็ได้
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ให้ตังค่าหนมครกกล่องหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่สองอัน โอเคโอเคโอเค พอดี เออสิบห้า ขนมครกนี่
แล้วก็มีขนมดอกจอกตรงนู้นนะคะ อันนี้เป็นขนมดอกจอก
ขนมดอกจอก
<laughs>
กรอบดีนะดอกจอก นี่
มีดอกจอก
ขนุน โอ้ดอกจอก อันนู้นอ่ะ
อันนี้มีน้ำอ้อยขายด้วยนะคะ น้ำอ้อย น่าจะ บดจากใช้เครื่องนี้บดนะคะ แล้วก็มีพวกเนื้อย่าง นะคะ เป็นเนื้อย่างตรงนี้ เดี๋ยวนุ้ยจะไปซื้อข้าวหลามนะคะ เดี๋ยวซื้อข้าวหลามตรงนู้นด้วย มีข้าวหลามนะคะ มี มีสเต๊ะ
เอาเอาแปดไม้ ไม้สองไม้ห้าดอน
อันนี้สองไม้ สองไม้ห้าดอลนะคะ
ไม้ห้าดอน
<laughs>
นี่เหมือนกันไหมคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาอันนี้กลับบ้านด้วย สองไม้ห้า
Egg
เดี๋ยว นี่นะคะ
โอเคสองสี่
เดี๋ยวไปเอา ไปเอา ไปเอาขนมครกโอ้ยโรยอันนี้ด้วยนะคะ โรยต้นหอม โอเค เอากระบอกใหญ่สีขาวแล้วก็กระบอกใหญ่สีดำ
เฮ้ยจะมาเจียวแมงดา
สอง
สองกระบอก
วะ
สีขาวสีดำเหรอ
เดี๋ยวเอาเจียวแมงดาไปเจ๊
เหนียวดำกับเหนียวขาว
ตัวนี้ไม่เป็นไรนะ แค่เอาออกแล้วก็ใส่ไมโครเวฟ
เอาลอก โอเค
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ใส่ไมโครเวฟแค่สองนาทีแค่นั้น
จ้ะพี่แล้วก็เอา เอาเอาไก่ หมูปิ้งเนาะ
หมูอ่า
สองไม้ห้าใช่ไหมคะ
สองไม้ห้า
เอา เอา สี่ไม้
สี่ไม้
สิบอ่ะ พี่
สี่ไม้สี่มันไม่เอาข้าวเหนียวเหรอ
ไม่เอาข้าวเหนียวค่ะนี่
บ่อยเนื้อหาใหม่บุพ่อได้ตอนเอามาใส่อีกได้หันบ่ทันกันเลยนี่ฮะ
โอเค ใส่ เอามันหมดมันหมดสักที
โอ้วัดแล้วว่า
เออ
เท่านั้นนึง
เออเอามาลองมา
จะมีน้ำพริกตรงนู้นนะคะ
อ่าแก้วบอง
แล้วก็มีมัน มีมันทอด
มัมบ่นี่มัมมัมมัมแซ่บ
มันทอดนะคะ แล้วก็ อันนี้แมงดา
เขาฝากซื้อไม่รู้แบบไหน How many order ฮะ อันนั้นสามบาทสองอันห้าบาท
นี่แมงดานะคะ แล้วก็
เนี่ยเอาให้เรา กินนะ
เป็นน้ำพริกนะคะ
เอาแต่ถ้าเป็น
นี่เป็นน้ำ
เนี่ยเจียวเจียว เอา โอ้ นี่ใส่กล่อง
อันนี้เป็นผักดอง อันนี้ผักดองนะคะ ก็ มีน้ำพริก อืม
แม่เอ้ย
อืมอืมอืม มีน้ำพริก
กีฬาหนูให้เพื่อนนอนลูก
มีหน่อไม้ต้มด้วย
นี่แม่
<laughs> อ๋อ นี่ค่ะ เอาขาด้วย
ค่ะพาละแปดบาทนะคะ
ได้ค่ะ มีขาด้วย หน่อไม้ค่ะ มีหน่อไม้ มีหน่อไม้ เอาชะอม เดี๋ยวเอาชะอม เอาแค่นี้พอเดี๋ยวเอาไปทอดไข่ โอ้ย นี่ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเอาชะอมไปทอดไข่ ก็ เอาอันนี้ด้วยดีกว่า
จะรอญาติโยมมาเต็มตลาด
เอาเลยนะคะ
แล้วก็มีอันนี้แล้วก็มีขนุน
สองคน
มะละกออยู่ตรงนู้นนะคะ
รูปมีใคร
สวย
คุณ
แล้วก็มีมะกอก อันนี้มะกอกมันยังไม่สุกนะคะ มันเป็น มะกอกที่มันยังเขียวๆอยู่เนาะ ที่ สุกแล้วเนี่ยก็ไว้ตำส้มตำ อ๋อ อันนี้หน่อไม้อ่อน หน่อไม้อ่อน นี่หน่อไม้อ่อน
มาเลือกได้เลยค่ะ
ก็
เชิญค่ะ
มี มะละกอ
จ้า จ้าจ้า
อันนี้ปั้น ปั้นแป้งทำปาตังโกนะคะ
That's the type of girl you
Yeah. ไปดูตรงนู้นนะคะ อันนี้ทอด เดี๋ยวเราไปดู สังขยานะคะ อันนี้ที่เสร็จแล้วเรียบร้อย แต่ว่าจะจะซื้อหรือว่าจะกินได้ก็คือหลังที่พระบิณฑบาตนะคะ
อุ๊ย
อันนั้นสังขยานะคะ สังขยา
ขายไหมคะ
เออเป็นโรงทานค่ะ รับได้หลังพระบิณฑบาต
อ๋อ งั้นเดี๋ยวมาเอา จองไว้ให้ขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเอาค่ะ
<laughs> เดี๋ยวต้องรอให้พระบิณฑบาตเสร็จแล้วถึงจะมาได้อะค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูผัดไทยนะคะ ในผัดไทย You can have it after the monk yeah finish everything honey yeah and you can give donation. เดี๋ยวไปดูผัดไทยกันนะคะ อันนี้ผัดไทย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ ไปมาสักร้อนแล้วนะ
นี่นะคะ นี่ผัดไทย พระกำลังสวดนะคะ เดี๋ยวพอบิณฑบาตเสร็จก็จะสามารถทานอาหารได้ หลังจากที่พระสวดนะคะ
สังสตมโน
โอ้ยเจ้าก็ บางทีเจ้าขายได้ไหม ขายได้บางทีเจ้า
อันนี้ต้นมะกรูดต้นละยี่สิบนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อต้นมะกรูดกลับบ้านไปหนึ่งต้น ต้นมะกรูดแล้วก็ น่าจะมีพวกต้นมะเขือเปราะแล้วก็ต้นพริกด้วยเนาะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวซื้อไปเลย เนี่ยนะคะ แล้วก็มีกะเพรา
เหลืออันเดียวเหรอคะ
Have more there? ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ ถ่ายต้นมะกรูด Yeah, this one the perfect. Yeah.